นักลงทุนมีหลายประเภทนะครับ ทั้งคาดหวังค่าขนมรายวัน หรือจะเป็นรายได้ประจำต่อปี บางอาจเพิกเฉยต่อรายได้ เน้นเฉพาะการทวีคูณมูลค่า ดังนั้นภาวะหุ้นที่ผันผวนสูงอย่างนี้ จึงกลายเป็นอุปสรรคต่อความคาดหวัง หรือแม้กระทั่งการบรรลุวัตถุประสงค์ในการลงทุนครับ ยิ่งในช่วงนี้นักเก็งกำไรอาจจะต้องมีความระมัดระวังสูงในการเข้าซื้อขาย หรืออาจจะต้องเข้าเร็วออกเร็ว เพื่อให้ทันสถานการณ์ ล็อกผลกำไรและขาดทุนครับ ในขณะที่ผู้ที่คาดหวังการทวีคูณมูลค่าของสินทรัพย์ อาจจะต้องทำใจยอมรับสถานการณ์ และตั้งหลักรอเพื่อหาโอกาสในการเข้าซื้อเมื่อต้นทุนลดลง ถือเป็นจังหวะในการเก็บของถูกเข้าพอร์ตก็ว่าได้ครับ ส่วนนักลงทุนที่คาดหวังรายได้ประจำจากเงินปันผลในหุ้นบ้าง ในกองทุนบ้าง อาจจะต้องทำใจครับ ถึงแม้จะเก็บดอกกินผล แต่มูลค่าหุ้นก็ปรับตัวลดลง แต่หากเป็นผู้เลือกลงทุนในกองทุนรวมหุ้นแบบปันผล อันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าอาจจะต้องนอนรอให้ตลาดหุ้นฟื้นคืน เพราะว่านโยบายการจ่ายปันผลของบรรดากองทุนจำเป็นต้องคำนวณจากมูลค่าสินทรัพย์ของกองทุน หรือว่า NAV ที่เพิ่มขึ้น ในยามที่หุ้นขึ้น ก็มีโอกาสปันผลอย่างงาม แต่ในยามที่ตลาดซบเซาอาจจะต้องร้องเพลงรออีกนานครับ
แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ย ก็จะดูจากผลกำไรนะครับสุทธิในแต่ละงวด หรือผลกำไรสะสมนะครับ หรือดูจาก NAV change ก็แปลว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธินะครับว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการผสมผสานระหว่างกำไรทางบัญชี และกำไรที่ไม่ใช่กำไรทางบัญชี เช่นอาจจะรวม unrealized gain หรือ loss ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจริงๆอยู่ที่กองทุนนะครับว่าอย่างไร แต่ว่าโดยหลักแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อภาวะตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย โอกาสในการจ่ายปันผลไม่ว่าจะเกิดจากกำไรทางบัญชี หรือกำไร ที่เป็นมูลค่าสินทรัพย์เนี่ย ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะปรับตัวสูงขึ้นทั้งคู่นะครับ เมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลง อันนี้ก็จะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่ากำไรสุทธิในแต่ละงวดอาจจะ เป็นลบอะครับคือขาดทุน แต่ว่าจะอาจจะมีกำไรสะสมหรือ NAV ที่เปลี่ยนแปลงในบางช่วงเวลาเช่นจากต้นปีอาจจะยังบวกอยู่ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้ขึ้นกับกองทุน
ทิ้งท้ายด้วยคำตอบคลายสงสัยสำหรับนักลงทุนหลายท่านที่ขยันเก็บดอกเก็บผลครับว่าทำไมกองทุนหุ้นปันผลที่ถืออยู่เมื่อถึงคราวจ่ายปันผลหน่วยลงทุนจึงลดลง
จริงๆแล้วนะครับการจ่ายเงินปันผลของกองทุนหุ้นเนี่ยกองทุนนะครับ มันจะไม่เหมือนกับหุ้นทีเดียวนะครับหุ้นเนี่ยถ้าเราถือหุ้นและมีการจ่ายปันผลนะครับ จริงๆก็คือจ่ายจากส่วน equity ของกองหุ้นนะครับแต่อาจจะไม่กระทบราคาหรืออาจจะกระทบน้อยกว่า ปันผลที่จ่ายก็ได้ขึ้นกับภาวะตลาดณขณะนั้นนะครับแต่กองทุนเนี่ยการจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็คือจ่ายจาก ตัวมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุนนั่นเองนะครับแต่ว่าการที่มีกำไรสุทธิมันเป็นแค่กำไรทางบัญชีเฉยๆนะครับแต่ว่าเนื้อเงินจริงๆเนี่ยก็จ่ายจาก เรียกว่า equity แล้วกันครับเพราะจริงๆหุ้นเนี่ยมันคือส่วนของ equity ทั้งหมดคนที่เอาเงินมาลงทุนกับกองทุนหุ้น ก็เป็นเงินลงทุนทั้งหมดเงินลงทุนนี้ก็ไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆนะครับเช่นหุ้นต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการจ่ายจากกระเป๋า ของท่านที่มาลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มองที่ สินทรัพย์สุทธิที่เปลี่ยนแปลงมากกว่านะครับมากกว่ากำไรทางบัญชี